แหม
ลิศพี่บอกแล้วเพลงเนี้ยเป็นของแกงส้มลิศแทนแกงส้มไม่ได้ ซึ่งพี่ร้องได้
ไม่ ก็ไม่สงสัยไงเป๊ะทุกเนื้อนะพี่นะ ก็งี้แหละเขาก็สอนกันมาดี เขาก็สอนกันมาดี
คาลมคมคายอย่างนี้ก็ได้มาจากพี่โน่หรือเปล่าเนี่ย
ลองเปลี่ยนไหมพี่เราลองเปลี่ยนไหมลองเลิกพูดถึงสองคนนั้นดู
เออแล้วเขาไม่ได้มาด้วยใช่ป่ะ
เขาไม่ได้มากับเราเราลองเปลี่ยนพูดถึงกันและกันไหมทีนี้ฮะ เฮ้ยพี่อย่างนี้พี่หล่อ โอ้หล่อ
วันนี้ลิ้นน่ารักกันเนี่ย
เฮ้ย จริงพี่แบบเฮ้ย กล้ามแน่นเหรอพี่
ลิ้น นี่แต่งตัวดีนะเนี่ย ดีมีสไตล์
อ่ะ พอแล้วแหละ
เออพอเถอะ
เนาะรู้สึกจะจ้องจะจิ้นกันไปไกลเหลือเกินนะครับจิ้นจนจะถึงนู่นแล้วนะฮะอ่ะ
ใช่
อ๋อฟินแลนด์ อ๋อ สับเขาอ่ะวันนี้เดี๋ยวเรามาสนุกกับเพลงสุดท้ายกัน
ใช่ครับ
เพลงนี้แบบว่าชอบนักร้องมาก
นักร้องเขาหล่อมาก
เพิ่งบอกว่าให้ออกจากฟินแลนด์มาเมื่อกี้เนี่ย เพลงนี้แบบนักร้องเขาดีมากเพลงเขาดีมากแล้วก็นักร้องเขาหล่อมากจริง
หล่อมาก
นะฮะนะครับ
ตัวสูง กล้ามใหญ่ จมูกสันเป็นคม
เส้นผมก็ทำให้ไหลเขาก็ทำก็ได้ดังเดียวก็ยิงอยู่บ้านที่มีใหญ่คิดดูให้ พอแล้วไม่ใช่ โอ้ย ไปสนุกกับเพลงนี้กันครับชอบก็จีบจ้ะ ว้าว จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ชัวชัวฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน ช่วยดูก่อนดีไหมถ้าเธอมั่นใจพอว่าอยากจะบอกใจให้ฉัน
อยากรู้ใจที่เธอ ว่าเธอ คิดยังไง หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันค้างแบบนี้
ช่วยร้องกันได้ชอบกันจีบเลยชอบกันจีบเลยแซ่ชัวชัวยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ชัวชัวฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน
ยกมือขึ้นมา
อยากรู้ใจที่เธอ ว่าเธอ คิดยังไง
หากรัก ทักทายก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้
ชอบกันจีบเลยชอบกันจีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะ ชอบกันจีบเลยชอบกันจีบเลยแซ่ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยแซ่ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน นะช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อน ขอบคุณ